สีสวยมาก อันนี้สีเหมือนเนื้อเลยอะ lobster ผัดซอส เอ็ก โอ นะฮะ อันนี้เป็น sushi โฟกา อันนี้คือสเต็กหอยเชลล์ซอส saffron สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะฮะ และนี่คือการรีวิวที่เรามาเป็นเพื่อนของคนดูแล้วกันเนาะว่าร้านนี้มีอะไรบ้าง ลักษณะการปรุงอาหารเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่ รสชาติเป็นยังไง ชอบไม่ชอบมาตามมากินแล้วเหมือนไม่เหมือนยังไงมาคอมเมนต์กันเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Wisdom International Buffet นะฮะกับราคาใหม่ที่นี่ สองสี่เก้าเก้า บวกบวกนั่นเองไม่มีสปอนเซอร์มาทานเองนะฮะวันนี้เรามาวันนี้เพื่อจะมาลองเมนูใหม่เลยเขาออกลายเมนูใหม่มาเพียบเลยนะฮะตั้งแต่ตอนที่เรามาคลิปที่แล้วก็คือ เก้าเก้าเก้า นะครับที่นี่เป็นบุฟเฟ่ที่พอเข้ามานั่งปุ๊บใช่ไหมครับเราสามารถจองมาก่อนในไลน์ก็ได้หรือว่าจะมา walk in หน้าร้านก็ได้นะครับวันนี้เรามา walk in หน้าร้านลักษณะการสั่งอาหารเนี่ยจะเป็นเมนูแท็บเล็ตแบบนี้นะฮะเอาออกจากแท่นได้นะฮะไปนู่นนี่นั่นได้แล้วก็เลือกเลยครับว่าวันนี้เรามากินเมนูเท่าไหร่เมนูทั้งหมดจะอยู่ในตรงนี้แล้วนะฮะแล้วก็เลือกหมวดหมู่ประเภทอาหารตรงนี้ได้กดสั่งได้ทีละสิบรายการแล้วจะเขียนเวลาให้ด้วยว่าเราเหลือเวลาเท่าไหร่นะครับอันนี้เราสั่งล็อตแรกไปแล้วเปลี่ยนไทยอังกฤษได้ส่วนเครื่องดื่มนะฮะก็จะเป็นการบริการตัวเองก็คือเดินไปต่อคิวที่เคาน์เตอร์นะฮะไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวติดหน้าคนอื่นด้วยนะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มต่างๆนะฮะก็จะมีโชยุมีซีฟู้ดน้ำจิ้มเป็ดปักกิ่งก็จะมีให้แบบนี้เลยแล้วก็มีเกลือพริกไทยนะฮะกระดาษทิชชู่อยู่ตรงนั้นพาดูเมนูหน่อยละกันเนาะใน Chinese หมวด Chinese เนี่ยใน สองสี่เก้าเก้า ก็จะมี lobster ด้วยซอส เอ็ก โอ นี้สั่งได้ไม่อั้นหูฉลามเป็ดปักกิ่งอันนี้มีตั้งแต่ราคาล่างและกุ้งนึ่งมะนาวผัดผงกะหรี่หมูกรอบครั้งที่แล้วเรามากินไม่มีหมูกรอบวันนี้มีนะฮะกระเพาะปลาน้ำแดงเป่าฮื้ออ่ะมาดูหมวดไทยบ้างหมวดไทยก็จะมีอาหารทะเลต่างแบบนี้กะเพรา lobster กะเพรา wagyu ไข่ดองก๋วยเตี๋ยว wagyu ต่างๆมากมายนะฮะนี่คือตัวอย่างเมนู Japanese นะฮะราคาสูงสุดก็เพิ่มขาปู king crab ห่อฟอยล์ขาปูซูไวอุนิ toast โฟกราซอสอูนินะฮะแล้วก็มี chutoro otoro อากามิซึเกะโชยุนะฮะแล้วก็ otoro สั่งเดี่ยวๆแบบเป็น sushi ได้เลยนะฮะมีเนื้อ wagyu ซี่โครงไบโอบะเป็นการ combo เอาวัตถุดิบมาทำอาหารให้มันหลากหลายนั่นเองนะฮะ นี่ลองดูไปเร็วๆนะฮะ Western นะฮะตะวันตกก็นี่ lobster thermidor ก็มีนะฮะมี escargot ด้วยซุปข้นกุ้ง lobster lobster bisque นั่นเองนะครับเมนูคือหลากหลายมากนะครับของหวานนะครับโอ้ของหวานก็มีหลายอย่างมากๆเลยงั้นเดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อนอาหารมาเร็วมากนะฮะในล็อตแรกอันนี้เราสั่งไปก่อนที่จะเอากล้องขึ้นมาตั้งอันนี้ก็คือมาแล้วพอชั่นหนึ่งจะไม่ได้ใหญ่มากย้อนแสงนิดนึงเนาะแต่ไม่เป็นไรอ่ะน้ำอันนี้น้ำเปล่าแล้วอันนี้เมย์เอายูสุโซดามาเดี๋ยวขออนุญาตชิมของเมย์ก่อนชิมของน้องเมย์แต่ขออนุญาตคนดูความซ่าไม่ได้เยอะมากนะฮะหวานตัดด้วยเปรี้ยวเบาๆนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเริ่มจากอันนี้เมนูแรกก่อนเลยนี่คือเป็ดปักกิ่งนะฮะจริงๆมือมันจะมันเล็กน้อยน้ำจิ้มอันนี้มาน้อยเยอะเลือกใส่เอาเองได้เลยอ่ะอ๋อโอเคงั้นเมย์ม้วนให้นิดนึงนี่น่ารักมากๆเลยนะฮะวันนี้น้องเมย์มาม้วนเป็ดปักกิ่งให้เราด้วย อย่าเพิ่งหมั่นไส้แล้วปิดคลิปนะ แป้งเหนียวนุ่มเดี๋ยวเข้าไปเจอความกรอบไม่ค่อยรู้สึกถึงหนังเป็ดเท่าไหร่แต่รู้สึกว่ามันกรอบแล้วมีความกรอบของแตงกวาเข้ามาด้วยตัวซอสหวานกำลังดีเราเลือกปริมาณที่ใส่ได้เลยเนาะมีกลิ่นของต้นหอมใช่ปะต้นหอมใช่ปะเออขึ้นมานิดนึงตอนท้ายเป็น after taste นิดนึงอันนี้เรามาดูหมูกรอบกันบ้างมีน้ำจิ้มมาสองอย่างจะเป็นน้ำจิ้มหมูกรอบธรรมดากับเป็นน้ำจิ้มมัสตาร์ดเดี๋ยวลองแบบมัสตาร์ดก่อน อืมชั้นไขมันไม่เยอะมากไปนะฮะมีชั้นเนื้อประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยหนังนี่กรอบสถานมากจิ้มกับมัสตาร์ดมีความเปรี้ยวอ่อนๆนะฮะ หูอาหารมาแล้วจ้านะฮะเยอะมากอันนี้บอกเลยอากามิ chutoro แล้วสีสวยมากอันนี้สีเหมือนเนื้อเลยอะมาอากามิก่อนข้าวไซส์ไปในทางค่อนข้างใหญ่แต่ไม่ได้ใหญ่มากถึงกับ à la carte บางที่นะฮะก็ปลาก็ให้มาอย่างสมดุล ทูน่าดีสดมีความเปรี้ยวหน่อยๆนุ่มไม่มีเกล็ดน้ำแข็งเหลืออยู่คือนุ่มแล้วละมุนเลยตัวรสชาติไม่ได้ขึ้นมาเยอะเพราะเราไม่ได้จิ้มด้วยเนอะไม่ได้ป้ายวาซาบิแต่ว่ามีรสชาติเปรี้ยวอ่อนๆอมหวานนิดนึงอยู่ในข้าว sushi ด้วยต่อไปมาดู chutoro นะฮะเดี๋ยวนี้เราจะขอป้ายวาซาบินิดนึง chutoro คือส่วนของทูน่าที่มีไขมันปานกลางนะฮะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเป็นเทคโนเทคนิคไม่ต้องหา
อืมฉีดไขมันออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเต็มไปทั่วปากแต่ว่าไม่ได้เลี่ยนอาจจะไม่ได้เลี่ยนเพราะว่าเราเพิ่งกินชิ้นเดียวด้วยแต่ความนุ่มดีมากเลยนะฮะแล้วก็ละลายน้ำแข็งออกมาคือแบบไม่ได้เย็นฉ่ำจนเกินไปคือมีความฉ่ำอยู่ในตัวของเขาเองแล้วรสชาติเนี่ยจะมาจากข้าวซะเป็นส่วนใหญ่เขาทำข้าว sushi รสชาติค่อนข้างจัดเหมือนกันนะฮะ ให้ปลามาใหญ่นะ หนาหนักแล้วแน่นและฉ่ำมากมันไปในทางที่เป็นความฉ่ำของไขมันมากไปกว่าส่วนของ chutoro เยอะเลยอันนี้คืออุนินี่นะฮะอุนิเปิดมาเป็นกุงคังแบบนี้ ด้านบนจะ top มาด้วยวาซาบิดองเยอะเหมือนกันนะ
ปกติหนูว่า
ครีมไม่ขมหวานอ่อนๆเขาใช้คือเนื่องจากอุนิของเขารสชาติจะไม่ได้หวานชัดมากเขาใช้วาซาบิดองที่ให้มาค่อนข้างเยอะเนี่ยในการที่สร้างความ contrast แล้วดันให้เรารู้สึกถึงความหวานเยอะมากขึ้นดังนั้นความวาซาบิดองค่อนข้างมาชัดสาหร่ายด้านนอกยังกรอบอยู่แล้วก็รสชาติจะเป็นความครีมเป็นส่วนใหญ่ของอุนิแล้วก็เป็นความเปรี้ยวของข้าวด้านล่าง lobster ผัดซอส เอ็กโอ นะฮะว้าวนี่นี่ตัดมาเลยสามารถกินง่ายนะฮะ
ก็คือมารวมกันหมดเลยเป็นเฮา
กรอบนิดนึงมันเป็นกรอบแบบนุ่มๆอ่ะโอ้กินเข้าไปสัมผัสแรกนะจีนจีนมีความแบบผัดในทางแบบจีนหลุดๆจริงเค็มเผ็ดแล้วก็แทรกมาด้วยหวานนิดนึงแล้วก็เป็นแบบทื่อๆด้านๆสไตล์ผัดแบบจีนๆอ่ะ อืม คือใช้ได้ lobster มีความกรอบอยู่มาดูอันนี้กันครับอันนี้คือหูฉลามน้ำแดงมาแบบอ่ะเห็ดหอมเบลเลอร์เลยนะฮะใหญ่มากเอาสตาร์ทจากนี้ก่อน อาหารมาเสิร์ฟเร็วนะคนเต็มร้านเลยวันธรรมดาตอนกลางวันบ่ายโมงที่เรามาเนี่ยคนเต็มเมื่อกี้เราต้องรอคิวประมาณสิบห้านาทีแต่เสิร์ฟค่อนข้างเร็วปูมาเต็มๆแต่รสชาติไม่ได้จัดมากถ้าได้จิ๊กโฉ่วนิดนึงน่าจะเสริมรสชาติได้พอสมควรจะเป็นความ light เบาครีมไม่ไม่ไม่ครีมขอโทษทีหนืดแบบนั้นอะ นุ่มผิวด้านนอกนุ่มไปตรงปีกลงไปมีความกรึบกรึบเบาๆนิดนึง อืมถ้ากินซุปเยอะๆก็จะสัมผัสได้ถึงความเค็มตบท้ายนิดหน่อยนะครับอันนี้คือ lobster truffle shot ถ้าเธอจะเอาเธอสั่งอีกอันหนึ่งเลยโอ้ truffle นี่คือใช่ป่ะใช่ป่ะ truffle จริงป่ะมาเป็นฝานมาแบบนี้เลยเหรอโอ้อ๋อเป็นข้าวด้วยฮะมีข้าวด้วยอยู่ด้านล่างน่าจะมี truffle oil จำนวนเยอะไม่แน่ใจนะว่าคืออะไรเดี๋ยวมาชิมรสชาติกัน อืมคืออิคุระที่เนี่ยเขาจะใช้ชิ้นที่แบบไม่ได้ไม่ได้เม็ดใหญ่มากนะฮะแต่อันนี้บอกเลยว่าสายทรัฟเฟิลสายกลิ่นทรัฟเฟิลชอบเพราะว่ารสชาติทรัฟเฟิลมันขึ้นมาตูมตามทั่วปากมากๆรสชาติจะเป็นความสัมพันธ์ในปากแล้วมันจะเป็นเมือกเมือกกลิ้งไปกลิ้งมานิดนึงแล้วก็มีความเค็มอ่อนๆด้านๆมีตัดด้วยเปรี้ยวนิดนึงถ้าเรากัดอิคุระให้ขาดนะฮะให้ให้แตกออก lobster มีความกรอบอยู่ เปรี้ยวแหลมเข้ามาอืมตามชื่อเลยฮะนี่คือ toast toast คืออ่ะตรงนี้คือขนมปังปิ้งนะ toast ฟัวกรา wagyu top อุนิตามชื่อเลยฮะจริงๆขนมปังเขามีความหยุ่นๆอยู่นะไม่ได้ทำมาแบบกรอบผมกลัวคว่ำจังเลยอ่ะช้อนละกันเพื่อความปลอดภัยแต่จริงๆเวลาเราชิมอะไรแบบนี้นะถ้ามันเป็นข้าวเนี่ยเราควรจะแบบพยายามคว่ำมันนะให้หน้ามันลงไปที่ปากเราลงไปที่ลิ้นแต่ว่าอันนี้เละแน่นอนกันเข้าแบบนี้นะ เนื้อนุ่มมีให้เคี้ยวนิดหน่อยแต่ไม่ไม่ได้เป็นเนื้อแบบละลายในปากกลิ่นฟัวกรากลิ่นหอมฟัวกราขึ้นมาสู้กับอุนินิดนึงแต่อุนิแพ้ไปเป็นความครีมเป็นความมันเคลือบเอาไว้รอบๆซอสมีความหวานกับเค็มอ่อนๆขึ้นมารสชาติแน่นรสชาติหนักอันนี้น่าจะเป็นทาราบะนะครับห่อฟอยล์ยังไงล่ะเนี่ยอ๋อเป็นเป็นเสิร์ฟเย็นครับทุกคนเป็นเหมือนกับ on ice มามันควรจะมีเตาปะน้ำเกล็ดน้ำแข็งมาเลยดังนั้นมันควรจะย่างบนเตาฮะหรือเราอาจจะต้องสั่งเตาเพิ่มเดี๋ยวเราไปดูในเมนูก่อนแป๊บนึงอันนี้เป็นน้ำตก wagyu แต่ว่าน้องเมย์สั่งแบบเผ็ดน้อยมานะฮะเราก็จะได้ชิมแบบเผ็ดน้อย เข้มข้นมีความเผ็ดปลายลิ้นด้วยนิดหนึ่งคือรู้สึกเลยว่าทำซุปเข้มข้นขึ้นกว่าครั้งที่แล้วมีกากหมูเจียวมาด้วยกรอบดีซุปเป็นหวานนำตัดด้วยเค็ม อืม นุ่มๆเนื้อนุ่มมีให้เคี้ยวนิดนึงกลิ่นเนื้อไม่แรงมากคือสัมผัสได้ถึงกลิ่นของพริกน้ำส้มชัดเจนนะฮะโอเคเมื่อกี้น้องเมย์เจอแล้วว่าเตาย่างอ่ะสั่งแยกนะครับเตาย่างสั่งแยกดังนั้นเนี่ยเป็น process ของร้านที่เราต้องดูนะโอเคอันนี้เมย์สั่งอะไรนะเนี่ยซุปเห็ดครับซุปครีมคือที่เนี่ยมันจะมีซุปครีมเห็ดทรัฟเฟิลกับซุปเห็ดทรัฟเฟิลไม่เหมือนกันนี่คือซุปครีมเห็ดทรัฟเฟิลเสิร์ฟคู่กับอันนี้ขนมปังอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนาขนมปังด้านนิดนึงแล้วก็มีความมันมันค่อนข้างเยอะมาชิมซุปข้นขึ้นนะ จากครั้งที่แล้วหรือเราจำผิดที่ เออเป็นความครีมนำมามากกลิ่นทรัฟเฟิลกลิ่นทรัฟเฟิลไม่ค่อยออกแต่มีแต่มีรู้สึกได้อารมณ์เหมือนกินซุปเห็ดนะฮะคล่องคอไม่ร้อนเกินไป คือมันก็ดีอย่างหนึ่งนะตรงที่คือคือดีหรือไม่ดีอันนี้แล้วแต่ความคิดเห็นคนเนอะแต่ว่าการที่สั่งเตาแยกมันก็ทำให้สมมติเวลาเราสั่งเมนูที่มันจะต้องมีเตาหลายๆอันนะเตามันก็จะไม่เต็มโต๊ะเขาก็จะได้รู้ด้วยพนักงานก็จะได้รู้ว่าเอ้ยโต๊ะนี้ฉันควรเอาเตามาให้หรือเปล่านะอบชีสโอ้กลิ่นกลิ่นขึ้นมาชัดมากว้าวคือน่าจะแบบได้รอบพอดีที่เขาทำกลิ่นอารมณ์คล้ายๆลาซานญ่าหรือผักโขมอบชีสประมาณนั้นเลย ว้าว คือมันอ่อนตัดด้วยความครีมไข่เชลล์นุ่มเด้งนิดนึงนี่คือซีซ่าสลัดใช้ตะเกียบกินซีซ่ามันต้องเป็นช้อนส้อมไหม ทำขนมปังกรูตองได้กรอบดีผักก็กรอบไม่ขมมีความหอมชีสน้ำราดเค็มอ่อนๆเบาๆอ่ะเตามาแล้วนะฮะน้องเมย์ก็เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วอ่านี้ลบไปนิดนึงมาดู sashimi บ้างอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากโฮตาเตะก่อนฝานวางพิงเลมอนมาเพื่อเอากลิ่นเลมอนให้มัน infuse เข้าไปใน infuse คือฝังฝังปะฝังปะเข้าไปในโฮตาเตะ นุ่มเน้นนุ่มนำมีกลิ่นหอมเลมอนขึ้นมานุ่มนำในตัวเขาหวานนิดนึงอยู่แล้วด้วยกุ้งจริงๆมันคือโบตันเอบินะฮะก็ไซส์ประมาณนี้แล้วก็มีผิวยูสุอยู่ด้านบนด้วย กรอบตรงกลางคือมันเป็นลักษณะเฉพาะของโบตันเอบิอยู่แล้วที่มันจะกรอบตรงกลางนิดนึงแล้วก็ feel รอบๆมันจะนุ่มเป็นเมือกๆนิดนึงนะฮะต่อไปนี้เป็นท้อง salmon อันนี้คือ sashimi รวมใช่ไหมเมย์อ๋อชื่อมันมีชื่อชุดด้วยใช่ไหมท้องมาแบบ Wisdom Sashimi Set
อืมแต่มันก็มีสั่งแยกด้วยนะ
อืม เป็นท้องที่ท้องหนึ่งมันหนักมากหนาแน่นหนาแน่นแล้วหนักกลิ่น salmon ชัดเจนอันนี้ฮามาจิครับสีขาวมุกแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย หนักและแน่นกว่า salmon อีกมีความเปรี้ยวอ่อนๆแฝงเข้ามานิดหนึ่งลักษณะของปลาสดจะเป็นแบบนี้นะฮะกลิ่นดีกลิ่นนวลๆเนียนๆนี่ไข่หวานนะฮะมีความเป็น layer ตามที่เห็นนี้เลย เคี้ยวไปแยกชั้นดีแบ่งชั้นกันชัดเจนแล้วก็ความหวานปานกลางค่อนข้างสูงแต่ไม่เยอะมากเกินไป อิคุระเปรี้ยวเค็มคราวนี้มิโซะเริ่มแล้วฮะเดือดปุดๆแล้วฮะเราผู้อยู่ในจุดที่ไม่ชอบชิมแบบร้อนมากดังนั้นขอตอนนี้เลยคนดูโอ้คนดูดูนะควันขึ้นด้วยควันขึ้นด้วยดังนั้น save ลิ้นเราด้วยนะฮะแผลผ่าฟันเพิ่งหาย อ่ะได้อยู่ได้อยู่โอ้ยความครีมเหมือนกินซุปที่มีความเค็มนำแล้วหอมมันปูขึ้นมามีไข่กุ้งด้วยไซส์อันน่าจะเป็นไข่กุ้งที่กลิ้งไปมีให้เคี้ยวตามเล่นนิดนึง ดีครับดีอันนี้เราจะมีเวลาในการสั่งอาหารทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงครึ่งแต่มีเวลาในการนั่งทานทั้งหมดสองชั่วโมงด้วยกันนะครับทุกคนนี่คือเมนูที่ยังไม่เคยเจอร้านบุฟเฟ่ที่ไหนทำแล้วกันเนาะคือเมนู escargot escargot เนี่ยเราเคยไปกินครั้งแรกตอนที่ไปเมดิเตอร์เรเนียนเราเขาจะมาเสิร์ฟเป็นจานที่มันมีหลุมอยู่ข้างในแล้วก็ตักขึ้นมากินได้เลยแล้วมันจะเป็นเมนู appetizer ที่กินก่อนในจานแรกนะฮะแล้วเราจะเอามันออกมายังไงล่ะเนี่ย อ่านี่ฮะ อารมณ์เหมือนกินอะไรสักอย่างผัดเนยรสชาติแบบนั้นเลยผัดเนยมีกลิ่นเขียวๆขึ้นมาด้วยนิดนึงเป็นความ herb นิดนึงตัวหอยเนี่ยเป็นความนุ่มคล้ายๆหอยหวานแต่นุ่มแล้วไม่มีส่วนกรอบนะครับมีส่วนกรอบน้อยนะฮะแล้วมีรสชาติเค็มปลาแรมนิดนึงตอนนี้เรากำลังเอาขาปูทาบะออกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเนื้อไบโอบะนี้ขึ้นแล้วมาดูการเปลี่ยนแปลงมันพร้อมๆกันคือไม่ต้องนานมากนะฮะนี้พอด้วยเตาด้วยถ่านเขาร้อนอยู่แล้วเนื้อเขาหนานิดนึงเนาะหนาไหมไม่หนานะไม่หนาไม่หนาแต่วันนี้เริ่มเปลี่ยนสีละโอ้นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปุดปุดแล้วครับปุดปุดแล้วครับนี่ครับประมาณนี้ฮะถ้าอยากได้ประมาณ medium medium well ประมาณนี้เดี๋ยวเมย์ต้องเอาใบไม้ลงก่อนที่น้องเขาจะไหม้นะฮะ อืมกลิ่นกลิ่นไบโอบะมันเข้าไปที่เนื้อจริงๆนะเวลาย่างบนใบฮะแต่บางคนไม่ชอบอาจจะไม่ชอบนะมันเป็นกลิ่นที่มันเป็นกลิ่นใบไม้แห้งอะเออมันเป็นกลิ่นใบไม้แห้ง อืมเนี่ยนี้เราสั่ง sushi มาเพิ่มนะอันนี้คือ sushi เอ็นกาวะก่อนเอ็นกาวะหนานะแต่ไม่ยาว ข้าวไซส์ à la carte เลย ซอสเป็นเหมือนเป็นซอสเดียวกับโฟกราเป็นซอสที่หนักเป็นเอ็นกาวะที่เจอกับซอสหนักปกติเวลากินเอ็นกาวะเนี่ยถ้ามากับซอสพอนสึมจะ light ๆเบาๆใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นความมันของเขาแตกมาอยู่แล้วมันก็เป็นความหนักเสริมเข้าไปดังนั้นอันนี้รสชาติหนักเสียงเลี่ยนได้ง่ายนะฮะดีที่มีความเปรี้ยวของข้าวเข้ามาตัดแทรกนิดนึงอันนี้เป็น sushi โฟกราข้าวไซส์ไม่เท่ากันนะอันนี้ข้าวไซส์จะเล็กกว่า โฟกราไม่เคี้ยวนิดหน่อยกลิ่นโฟกราขึ้นมาปานกลางไม่ไม่ไม่แรงมากนะครับ อันนั้นเป็นเนื้อ wagyu ซี่โครงไบโอบะเอาขึ้นเลยอันนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงประมาณนึงเพราะว่านี้หนาหน่อยระหว่างนี้เดี๋ยวเราพามาดูกับอันนี้ฮะ สเต็กโฟกราครับเขาทำ toast ได้หนามากเลยนะเป็น toast แบบนี้แบบร้านสเต็กชื่อดังโอ้ แต่มันแต่ขนมปัง <laughs> ขนมปังแน่นมากเลยอะซอสราสเบอร์รี่อ่ะ โอเค ขนมปังไม่ค่อยเสริมตั้งแต่ขนมปังอันที่มากับทรัฟเฟิลแล้วคือขนมปังจะค่อนข้างแข็งแล้วตรงกลางมันจะกระด้างคือมันเป็นแค่เนื้อขนมปังที่หนามากๆประมาณหนึ่งแต่โฟกราทำได้ได้ดีมันเยอะมากซอสราสเบอร์รี่มีความเปรี้ยวขึ้นมาเพื่อตัดความเลี่ยนแต่ว่าเนื่องจากตัวโฟกราเขามันแล้วน้ำมันเขาออกมาใช่ไหมแล้วซอสราสเบอร์รี่เนี่ยเนื่องจากตัวของซอสอาจจะไม่ได้หนืดมากเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยเวลาจิ้มมันอาจจะไม่ได้ติดขึ้นมา มากนะครับอาจต้องจิ้มยำๆนิดนึงค้นพบอีกอย่างหนึ่งคือเอาโฟกรามาแล้วจิ้มสีดำๆตรงนี้ก่อนก่อนไปจิ้มซอสราสเบอร์รี่เนี่ยมันน่าเป็น balsamic ป่ะ ตรงนี้เสริมรสชาติขึ้นมาเสริมความเปรี้ยวขึ้นมาตัดได้นี่เนื้อ wagyu ซี่โครงไบโอบะทางด้านใต้ของเขาตอนแรกเนี่ยเขามีมีซอสมาด้วยนะฮะเออเมื่อกี้ไม่กลับไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมประมาณนี้แล้วกันความสุกประมาณนี้ให้เหลือแดงๆหน่อยเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน นุ่มนุ่มมากหนานุ่มแต่นุ่มแบบไม่ให้เคี้ยวมีมันแทรกตรงกลางนิดนึงเคี้ยวเข้าไปเออเด้งนิดนึงสปริงซอสเป็นความหวานอ่อนๆตามมาด้วยเค็มกลิ่นคล้ายๆมีความหมักๆมานิดนึงขาปูไม่ต้องย่างนานย่างนานเดี๋ยวมันหดแห้งเลย <laughs> เราไม่ได้ดูเนาะพอมันอยู่ในฟอยล์มันเลยมองไม่เห็นเขากระเทาะเปลือกเอาไว้แล้วด้วยทำให้เราสามารถหยิบออกมาได้ง่ายเลยเขาเรียกอะไรนะเปลือกปูอันเนี้ยมันมีความเหมือนพลาสติกมากเลยอะเออ เมนความมัดเส้นๆรวมกันเคี้ยวเข้าไปเป็นเส้นที่ขาดออกมาแล้วมันดึงๆนิดหน่อยมีเค็มมันอ่อนตอนท้ายนิดหนึ่งคือเมนูนี้นี่คืออลังการมากอะปิดทองมานี่อันนี้คือสเต็กหอยเชลล์ซอส saffron เป็นชื่อย่าเมย์บอกชื่อย่าไม่ต้องหั่นนะขี้เกียจหั่นกินยังไงให้เละที่สุดนะฮะ อืมเป็นความครีมเบาๆไม่ได้ครีมหนักถึงขนาดซุปทรัฟเฟิลครีมเบาๆแล้วมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาเองกลิ่นหอมตรงนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของของซอสอันนี้เองเลยมีความหวานขึ้นมาเล็กน้อยตัวหอยเชลล์มีความเค็มอ่อนๆตัดเข้ามาหลากหลายรสชาติแต่รสชาติจะไปในทางค่อนข้างหนักมันเป็น western อะเนาะ อาหารที่เป็น western รสชาติจะค่อนข้างไปทางหนักอันนี้ไม่ค่อยสวยภาพอันนี้คือ lobster thermidor เป็นการเอาเนื้อขึ้นมาโอ้แบบแบบหยิบได้เลยไม่มีส่วนที่แบบติดอยู่อ๋อเพราะเขาเอาออกจากข้างล่างด้านบนของเปลือกเขาจะไม่ได้ผ่าออกข้างบนแต่เขาจะเอาเนื้อออกจากข้างล่างนะครับ thermidor ก็จะอบ ชีสแบบนี้มา ชีสหนาหนักรสชาติเค็มเข้ามาจากซอสเกรวี่ที่ค่อนข้างเค็มเข้มข้นแล้วครีมมีความเด้งของเนื้อ lobster อยู่พอมันเจอชีสที่หนาเนี่ยความชีสมันกลบเอกลักษณ์ของ lobster ไปนิดนึงแต่โดยรวมแล้วก็คือยังรู้สึกถึงความเป็น lobster ได้อยู่ลักษณะโดยรวมของจานนี้คือเค็มนำแต่ไม่ได้เค็มปีนะฮะเค็มนำกุ้งแม่น้ำน่ารักระดับความสุกเออมันมันไม่หลุดจากเปลือกเนาะก็ได้อยู่นะมีมันตรงหัวด้วยนะนิดนึง anatomy กุ้งนะฮะโอ้โหวัดความแข็งแรงของนิ้วเลยฮะ นิ้วเราแข็งแรงกว่าเปลือกกุ้งฮะอ่านะเละฮะนี่เลยเทเลยฮะน้ำจิ้มซีฟู้ด มา อืมกรอบอยู่ครับผมสดครับมีความนุ่มๆบ้างนะแต่มีความกรอบอยู่น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเน้นเผ็ดนำนะเผ็ดนำแล้วก็มีหวานเปรี้ยวตามด้วยเค็ม ทีนี้มาดูหอยนางรมบ้างหอยนางรมเนี่ยเขาจะมีให้สั่งคือสุราษฎร์ฟินเดอร์แคลร์แล้วก็หอยนางรมเกาหลีส่วนตัววันนี้เราไม่ได้สั่งเกาหลีมาเพราะว่าหอยนางรมเกาหลีเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์คือกลิ่น after taste เขาจะค่อนข้างรุนแรงเราส่วนตัวอาจจะไม่ได้ชอบตรงนั้นนะฮะก็จะมาเริ่มจากสุราษฎร์ละกันไซส์ตามที่เห็นเลยฮะไม่ได้ใหญ่มากอ่าหยิบกินอย่างนี้ได้เลย เย็นนุ่มไม่มีกลิ่นเน้นนุ่มมีกรอบตรงกลางนิดนึงแต่ถ้าอยากได้เปรี้ยวใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปด้วยอย่างเมื่อกี้มันเหมือนกับเขาไม่ได้ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดมาดังนั้นเนี่ยรสชาติเขาจะหวานน้ำพริกเป็นหลักแล้วก็กรอบของหอมเจียวแล้วอันนี้ก็เป็นฟินเดอร์แคลร์ครับเป็นการกินแบบขี้เกียจมากคือไม่หยิบตัวมันขึ้นมาเลยฮะใช้ตะเกียบกินหอยนางรม อืมฟินเดอร์แคร์กับ red wine vinegar มีความตัวเล็กกว่าจริงนะบางรอบๆพริ้วแต่ตรงกลางกรอบกว่าหอยนางรมสุราษฎร์อีก after taste กลิ่นไม่ไม่ได้มีขึ้นมาแรง red wine vinegar มีความเปรี้ยวซ่าเล็กน้อยแล้วก็ตัดด้วยหวานตอนท้ายเป็น after taste อันนี้เป็นไฮไลท์อีกอันนึงนะฮะของเมนูที่เขาออกใหม่คือสเต็กเนื้อฮอกไกโด เอ สาม เขาบอกรอยี่สิบนาทีแต่มาเสิร์ฟค่อนข้างเร็วเลยนะเร็วเลยไม่ไม่ถึงยี่สิบนาทีแน่ๆโอ้แล้วก็นี้ปูไข่ดองมาแล้วเดี๋ยวว่าวันนี้มาดูเนื้อ เอ สาม ก่อน นุ่มนะนี่มันหั่นขวางลายของเนื้อหั่นผิดแนวมันก็จะนี่นิดนึงเราสั่งเป็นแบบ medium rare ดูความสุกที่ได้คือเนื่องจากเนื้อเขาบางเนาะชิ้นใหญ่แต่บางนั้นน่ะควบคุมระดับความสุกอาจจะยากนิดนึงเข้าใจแหละ อืมอืมเป็น เอ สาม แบบมีให้เขียวนุ่มเนียนนุ่มเด้งนะฮะพูดผิดไม่ได้เนียนนุ่มเด้งครับกลิ่นของเนื้อไม่ได้ขึ้นมาเยอะมาก เป็นสไตล์แบบเนื้อญี่ปุ่นเฮ้ยนุ่มนุ่มดีเลยแหละเกรวี่เขารสชาติเข้มข้นเค็มแบบสัมผัสได้วิชอบนะ อืมชอบครับส่วนตัวชอบ มันแบบมันมีให้เคี้ยวอะอืมทีนี้มาดูเจ้าสิ่งนี้ฮะอันนี้คือฮะเก๋า charcoal อันนี้อ่ามีจิ๊กโฉด้วยมีจิ๊กโฉให้นะครับร้อนเอาไว้สักพักหนึ่งนะเอาเป็นว่ารู้กันตอนที่มาเสิร์ฟอุณหภูมิใช้ได้นะใครชอบกินของร้อนเราขอผ่านก่อนมาตรงนี้ก่อนซี่โครงหมูบาร์บีคิวมาดูความนุ่มกันนุ่มนะฮะดูนะดูนะเห็นไหม นุ่มแบบนี้เลย อืมซอสหนักมากหวานข้นมากต่อไปปูไข่ดองสั่งได้ไม่อั้นเลยนะฮะใครแบบสายปูดองปูทุกคนปกติเขากินกันอย่างนี้ใช่ปะไม่ต้องจิ้มอะไรไม่ต้องอะไรใช่ปะใส่ซีฟู้ดเนี่ยราดไปแล้วราดไปแล้วปล่อยข้าวไปครับตอนนี้เรากินข้าวมาเยอะแล้ว อืมเลื่อนๆโอ้เค็มหวานใช่ใช่คือไม่ได้บอกว่ามันเยอะไปนะคือเข้าใจว่ารสชาติประมาณนี้คือรสชาติมันหนักขึ้นมาแต่ว่ามันใสใสแต่หนักเค็มหวานขึ้นมาใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปมีแซ่บขึ้นมาด้วยนี่ฮะเก๋าชาโคใส่อย่างนี้เลยฮะจิ้งโฉ อืมข้างในกรอบมากอะข้างในแยกเป็นประมาณสองก้อนมีความนุ่มประสานระหว่างกัดออกมาพอแยกไอ้ก้อนเนี้ยพอกัดเข้าไปในเนี้ยหูกรอบมากเลยไม่รู้คืออะไรกรอบมีกลิ่นทรัฟเฟิลโชยกระจายมาด้วยนะแป้งดีแป้งบางคือไม่หนามากไปแต่แป้งไม่ได้แบบเหนียวนุ่มเป็นแป้งแบบนุ่มไปเลยอันนี้ฮะปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วเนื้อเขาดูแน่นนะฮะแยกชิ้นเป็นเป็นเหมือนแบบแผ่นๆชัดเจนอุ้ย นุ่มอุ้ยนึ่งซีอิ๊วรสชาติหนักมากเลยหวานหนักมากเลยคือในเนื้อปลามันมีความหวานเบาๆอยู่แล้วเนาะปลาหิมะเนี่ยพอพอมันหวานซีอิ๊วหนักเนี่ยมันค่อนข้างแย่งซีนของปลาหิมะคือปกติปลาหิมะถ้าทำเอ่อที่นึ่งมาเนี่ยรสชาติเบากว่านี้นิดนึงนะมันจะชูจุดเด่นของปลาหิมะขึ้นมาได้ชัดกว่านี้ที่มันเป็นความหวานในในหวานอ่อนๆข้างในของเนื้อปลาแต่อันนี้หวานซีอิ๊วรุนแรงมากเลยแต่เนื้อปลาดีอันนี้คือกุหลาบโซดา อารมณ์นะรสชาติก่อนรสชาติคือมะนาวโซดาเลยรสชาติคือมะนาวโซดาเปรี้ยวอมหวานตัดด้วยความซ่านิดนึงแต่กลิ่นกลิ่นของเขาจะเหมือนอารมณ์เหมือนกุหลาบ diffuser แบบนั้นเลยนะฮะอันนี้คือพานาคอตต้าไม่เละนะฮะพานาคอตต้าทำได้ดึงดังดีมากเลยโอ้เนื้อหนักนะหนักหนักแต่ไม่หนักไป อืมพานาคอตต้าทำดีมีความ light จริงๆนะดีกว่าคลิปล่าสุดตอนที่เรามารีวิวอะ อืมกับซอสราสเบอร์รี่นี่ได้ความเปรี้ยวขึ้นมาช่วยตัดกับพานาคอตต้าที่หวานเฮ้ยไม่ได้ทำดีขึ้นเยอะเลยจากที่ไม่ได้กินมาเป็นปีอะนานนั้นมากคือสไตล์เราเราเป็นคนที่ไม่ค่อยกินร้านซ้ำๆอะยกเว้นอยู่ร้านหนึ่งคือไม่ค่อยกินร้านซ้ำๆอะแต่พยายามเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ไอศครีมอัญชันข้าวเหนียวถั่วดำข้าวเหนียวด้วยเปล่าหรือถั่วดำเฉยๆนะ
อันนี้อร่อยอ่ะ
มีความเหมือนเออมีความอัญชันอะพูดไม่ถูกอะข้าวเหนียวถั่วดำด้วย อืมเป็น feeling กินข้าวเหนียวถั่วดำน้ำกะทิแล้วมันมีความเย็นขึ้นมาทำให้มันสดชื่นขึ้น แล้วพอด้านนอกมันมีความเค็มมาตัดกับความหวานตรงกลางซึ่งตรงกลางก็หวานไม่มากรสชาติสมดุล บอกเลยจานนี้สายขนมไทยชอบอันนี้คือแพนเค้กซูเฟล่เสิร์ฟพร้อมไอติมน่าจะเป็น maple syrup เพราะว่าใส เดานะ ใช่แหละอ๋อเอาดิเออเมื่อกี้ลืมดูราคาสูงสุดอันนี้คือของหวานในเมนูราคาต่ำสุดหมดเลยโอ้ โอ้โอคือไม่ได้ถึงกับเป็นซูเฟล่มากครับเป็นแต่เป็นแพนเค้กที่นุ่มๆแบบเนี้ย เนื้อแพนเค้กนุ่มดีมากเลยนุ่มมากฟูเอาลิ้นประกบกันหายไปเลยวิปครีมยังเนื้อหนักกว่าเลยอ่ะอันนี้คือบิงซูเมลอนครีมชีสมากับนมเหมือนเป็นนมข้นจืดปะมันดูข้นๆอ่ะมันไม่ได้ใสมันหวานไม่มากนะกลิ่นเมลอนชัดมากเลยอ่ะ มีความนมๆไอ้ลูกเหลี่ยมๆอันนี้คือเป็นเหมือนชีสเค้ก ที่เบามากๆเป็นของหวานที่สดชื่นดีฮะอันนี้คือ Wisdom Signature Fireball เป็นเมนูของหวานที่อยู่ในราคาสูงสุด ว้าว ตอนนี้ถ้ามี sound เสียงมาริโอตอนมันกระโดดน้ำแล้วมันตายเต๊ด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 คือมันต้องละลายให้หมดใช่ไหมแต่มันละลายไม่หมดมันต้องกระเทาะอย่างงี้ป่ะไม่หรอกมัน อย่างนี้เลยจ้ะ
อ๋อข้างในเป็นบราวนี่
อ่า อืมแบบนี้เหรอนุ่มนะเป็นนุ่มๆนี่คือบัวลอยนมสดและนั่นคือรังนกแปะก๊วยอันนี้ครบองค์ประกอบเลยนะมีความเปรี้ยวหวานขมอ่อนๆของช็อกโกแลตนิดนึงหวานไอติมหวานโคลาโทนอุ่นเย็นมีหมดเฮ้ยนี่เหมือนวิปครีมอืมอันนี้คือวิปจริงๆมันคือการเอาบราวนี่ราดวิปครีมแล้วก็ไอติมโปะอันหนึ่งแล้วก็มีผลไม้มาเปลี่ยนรูปแบบในการเสิร์ฟนึกออกไหมฮะมันมันคือแบบเดียวกันเลยเท่านั้นเองฮะอันนี้คือบัวลอย
บัวลอยนมสด
นมสดลูกเบลเลอร์นะฮะ อืมข้างในเหมือนมีไส้ด้วยคล้ายๆคล้ายๆไข่เค็มที่อยู่ในขนมเทียนแต่ละเอียดกว่าละเอียดเลยนะไม่หยาบรสชาติคือมันน่าจะเป็นถั่วบดละเอียดประมาณนั้นเดาๆนะรสชาติทำนองนั้นอันนี้คือรังนกคือรังนกอยู่ตรงไหนอะคือไม่รู้ดิเราไม่เคยกินรังนกแบบ
นั่นแหละฉันก่อนให้เธอจับเออนั่นแหละ
เนี่ยเหรอไอแผ่นๆเนี่ยเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ อ๋อมันคือน้ำลายตรงข้างแอ่นไงนี่ไงพิสูจน์เป็นน้ำลายเนี่ยเป็นฟองฟอดเลยเนี่ยหวานอ่อนๆนะฮะหวานอ่อนเหมือนเรากินรังนกอ่าๆรู้สึกแล้วรู้สึกแล้วมันมีความเป็นเมือกๆลื่นๆให้เอาลิ้นดุนๆนิดนึงเดี๋ยวจะหายไปรู้สึกแล้ว อืมอะไรเบาๆนะแต่สดชื่นขนมที่ชอบสุดเหรอไอติมอัญชันข้าวเหนียวดำน้ำกะทิน้องเมย์ชอบพานาคอตต้าอ่ะพานาคอตต้าที่นี่บอกเลยพัฒนาขึ้นน้องเมย์บอกลองลงมาก็คือรังนกมันเบาเนาะมันเบามีความรู้สึกเบา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะจบกันไว้ที่เท่านี้แล้วกันสำหรับร้าน Wisdom เมนูใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะครับต้นปีนี้นะครับก็จะเป็นเมนู สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวกนั่นเองซึ่งเวลาบวกเนี่ยนี่ดูราคานี้เลยฮะราคาสุทธิรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ทั้งหมด ห้าพันแปดร้อยแปดสิบสองจุดหกห้า นี่คือสำหรับสองคนนะครับแล้วเขาก็จะมีโปรกับบัตรเครดิต ห้าแปดแปดสองจุดหกห้า อ่านะครับก็จะอยู่คนที่ สองเก้าสี่สอง นะครับนี่คือราคาต่อคนก็คือเมนูเป็น international buffet ที่หลากหลายแยกหมวดไว้ชัดเจนไทยจีน Western นะฮะของหวานมีหลากหลายมากๆแล้วก็พัฒนาในเรื่องของรสชาติให้เข้มข้นขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับมีแค่บางเมนูที่รู้สึกว่าอาจจะข้นเกินไปโดยที่อาจจะไม่จำเป็นนิดนึงนิดเดียวเท่านั้นนะฮะแต่ว่าคือแล้วแต่คนชอบอย่างเช่นปลาหิมะใช่ไหมสมมติบางคนอาจจะชอบเฮ้ยรสชาติซีอิ๊วหนักๆแบบนี้ก็ได้ก็คือวันนี้ผมเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยผมมากินแล้วเจออะไรบ้างเป็นยังไงชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์กันเอาไว้ตามมากินเหมือนไม่เหมือนยังไงมาคอมเมนต์กันเอาไว้แล้วกันไว้เป็นอีกความคิดเห็นหนึ่งเอาไว้ให้คนดูแล้วกันสุดท้ายนี้อย่าลืมไปติดตามในช่องทางต่างๆของเราเลยนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากใช้บริการในการออกแบบโปรแกรมในการลดน้ำหนักออกแบบเฉพาะบุคคลเลยของคุณเท่านั้นตามไลฟ์สไตล์ของคุณคนเดียวเลยนะครับทักมาได้ที่ ไลน์น้องเมย์เมโลโมเม M E L O M O M A Y นะครับที่จะขึ้นเอาไว้ให้ตรงจอนี้เลยแล้วก็ถ้าอยากติดตามช่องที่เรารวบรวมเกี่ยวกับประสบการณ์เราในการสร้างธุรกิจในการสร้างชีวิตมาจนถึงณณวันนี้เนี่ยก็มีอีกช่องหนึ่งที่เป็น YouTube พี่โอเว้นวรรคลายแทงนะครับก็คือเข้ามาได้แต่ถ้าสำหรับการดูรีวิวอาหารนี้ก็คือช่อง YouTube ลายแทงช่องนี้ที่กำลังดูอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเจอกันกับคลิปใหม่ทุกๆวันอังคารและวันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ